เรามาชมการทำขั้นตอนการทำเหล้าปั่นกันนะครับโดย โดยเด็กอะไรนะ เด็กเปเป้เด็กอ้วนของเรากันนะครับ โดยเหล้าปั่นที่จะทำวันนี้ก็คือ ปูกามิกาเซ่
ปูกระมุกกระมิบ
ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องใส่เหล้าไปนะครับจำนวนเหล้าที่ใส่เข้าไปนี่ สี่ส่วนนะครับผม ตามด้วยน้ำหวาน บูคูราโซ เท่าไหร่เอ่ย
สาม
สามตอนนะฮะ สามตอนกันเลยทีเดียว
ต่อด้วยน้ำสับปะรด
น้ำสับปะรดซึ่งดูแล้วไม่เป็นสับปะรดกันเลยทีเดียว
น้ำสับปะรดอีกสอง
น้ำสับปะรดสองครับ สองไหมสองไหม
มะนาวไม่ต้อง
มะนาวต้องนะครับ มะนาวด้วยฮะหนึ่งครับผม น้ำเชื่อมไม่ต้องนะครับน้ำเชื่อมไม่ต้อง
ลองดูว่าจำได้หรือเปล่า
เกลือด้วยเหรอฮะ
ใส่นิดหน่อยครับเพื่อความ ความนัว ความนัวความแซ่บ โซดา จะเวฟมาแนบจะแนบ
เอามาใส่เครื่องปั่นโบริเดกันจะปั่นทำไมในเมื่อน้ำแข็งยังไม่ใส่ น้ำแข็งหนึ่งกระบวยนะครับ ใส่ลงไปแล้ว ฝาหล่นอีกต่างหาก
มีฝาหล่อนไหม
มันเป็นขั้นตอนขั้นตอนหนึ่งนะครับของการทำปั่นต้องทำฝาหล่นด้วยนะ เราต้องใช้เวลาปั่นประมาณกี่วินาทีครับผม
ประมาณยี่สิบวินาทีนะครับ
ประมาณหนึ่งทูบทูบหนึ่งต้นนะฮะ
เอาเยอะไปเลยอีดอก
อ่าเหล้าปั่นหรือชาชักครับเนี่ย และไอ้ที่เหลือนี่ทำไงฮะ
ปาดออกครับ
ใช้สีผิดประเภทนะพี่ มันตัดกันเกินไป
นี่มันโยนมาแล้วท่ามันสวยก็เลยต้องเอา
อ๋อ พร้อมเสิร์ฟครับผม